เล่นมันก็เห็นเสียงรอบนี้มันไม่มีทีเสียงไม่เหลือเท่าไหร่ เล่นยังไงเราไม่
เราขยับไม่ได้ ตีนตะขาบได้รับความเสียหาย
อืม
ยิงได้เยี่ยมมาก เราแค่สะกิดมันเอง
ผมฉีด
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก ข้าศึกถูกยิง ตีนตะขาบถูกยิงมันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน ข้าศึกทำลายระบบควบคุมป้อมปืน กระสุนเจาะเกราะไม่ได้ นักถังเข้าเต็มเต็ม รถถังข้าศึกหมดสภาพจากการรบ
นูบ นูบยังไงมันก็นูบอยู่วันยังค่ำ สู้ไอ้บ่ได้ดอก เอารถอะไรไปไฟมัน อ่าอันนี้กัน มามา ว่าไงว่าไง เอา อี เจ็ดห้ามาสู้ ไม่เกิด เจ็ดเก้าเยอะนะเรา โผล่มา โผล่มาไหม น่าจะกำลัง ไม่ได้ใส่กล้องสองตามาด้วย แต่มี skill เชิงลึกอยู่แล้ว ก็เลยจะมองพอเราอยู่คนเดียวในทีม อะไร
เราเสียตีนตะขาบ ไปข้างหนึ่งแล้ว เราขยับไม่ได้
เราเราจะมาสอง ที่สองเราจะไปสี่
เข้าเป้าแล้ว
หกตัว
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว ฉับไวเร็วๆ
อะไรอ่ะ
ข้าศึกถูกทำลาย
สงสัยอยู่เหมือนกันทำไมเขาเอาเกียร์เก้ามาสู้ ไม่เข้าใจ เออเอาเกียร์เก้ามาสู้เกียร์สิบ ไอ้เจ้า ไหนลองเอา เบอร์สี่ไปสู้ดิ หนึ่งต่อสาม โอ้แป๊บหนึ่ง หนึ่งต่อสามไม่เจอนี่ เดี๋ยวรู้เลย กดดีกดเด้ ไหวไหมเนี่ยสิบฟ้า อ๋อเขา เขาหายไปไหนเราเห็นเขาแก่งมีแก่งเลย เขามาอยู่นะ ตอนนี้ใครเบื่อก็กดข้ามได้นะฮะ <laughs> อืมจะตู้ครับมา ทำอะไรอยู่กินข้าว กินฟูอ่ะ ทีนี้ก็ สังเกตเผื่อ เห็นอะไร หรือ สิ่งของทาง ถ้าเห็นเราจะได้ อาจจะอ้อมอ้อมไปข้างหลังเขาแล้วก็หนี แต่ผมจะอ้อมมาฝั่งนี้อยู่ นูบ นูบ ไปแล้วไม่ยุ่งแล้วเราเปลืองตังค์ เสียเวลาด้วยเนาะ เล่นกับ สอนเด็กเขาหน่อย แบบมันอาจมาว่าเราอะนูบอะดูดูดู ถามชนะเราไหมเมื่อกี้มีโอกาสยิงเราต้องสองสามนัด ยิงเด้งยิงไม่เล็งไง โอ้โห ที หกสอง เอ ฮะเมื่อวิ่งชนหนึ่งแปดสามนะครับ ก็หันข้าง ถ้าเขาหันข้างก็วิ่งเข้าข้าง เราจะโผล่ไปแต่หัวนะ เพราะว่าตัวรถเราเนี่ย เตี้ย ดูนะ เนี่ย เข้าข้างเนี้ยเขากดปืนมาไม่ถึง เขาก็จะยิงได้แต่หัวเรา เราเข้าข้างๆจะสังเกตว่า ดูจำรูปนี้ไว้นะ แล้วก็จำรูป ที หกสอง เอ ไว้นะ ว่าขนาดรถเนี่ยมันแตกต่างกัน จำแค่ตัวถังตัดป้อมปืน ที หกสอง เอ ออกไปก่อน เหลือแค่ตัวถัง แล้วดูฮะ ดูหนึ่งแปดสาม เมื่อเราเข้าข้างๆหนึ่งแปดสามนะ หรืออยู่แถวๆตีนตะขาบก็ได้ อ่า อันนี้เขาจะหันปืนมาถึง แต่ว่าไม่ถึงตัวเรา จะถึงแค่หัว ถ้าเขาใช้ เอช อี อันนี้โดนตัวเขาด้วย แต่ถ้าเขาใช้ เอ พี ยิงเด้ง แต่มันก็มีโอกาสเข้าเพราะว่า ที หกสอง เอ เนี่ย <coughs> นับแพท สามจุดหก เนี่ย มันโดน nerf โดน nerf ก็คือลดความสามารถนะ มันลดความสามารถเกราะของป้อมปืนลงนะ ทำให้ มันยิงเกราะป้อมปืนเข้า ซึ่งแต่แต่ก่อนหนามากเกราะป้อมปืน ที หกสอง เอ แต่นี่ก็เขาก็ยิงเด้งไปสองนัดนะ ถ้าตอนที่ผมหลบอยู่หลังหินน่ะ ถ้าเขาใช้ เอช อี มันยิงผมเข้าแล้ว มันใช้ เอ พี <laughs> อาจจะกำลังเล็งป้อมผู้การอย่างนี้ ช่องมองผู้การเนี่ย แต่ว่ามันยิงยาก ถ้าผมเล่นหนึ่งสี่ศูนย์ก็เขาค่อยเขาเขายิงง่ายกว่า แต่ป้อมผู้การ ที หกสอง เอ ยิงค่อนข้างยากนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มาตบเด็กให้ดูนะ <laughs> บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะฮะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Good luck and have fun.